หลังจากที่ผมนะครับไม่ได้ทำการจัด Teair List มาเป็นระยะเวลายาวนานนะครับผมครั้งนี้เนี่ยผมได้ทำการกลับมาจัด Teair List กันให้ทุกคนได้ดูกันอีกแล้ววู้ฮู้ ซึ่งในครั้งนี้นะครับผมมีน้องคนหนึ่งนะครับผมคอมเมนต์มานะครับอยากเห็นพี่นะครับผมจัด Teair List โซอายใน map ต่างๆในแต่ละด่านของโซอายนะว่าอยากจะให้โซอายในแต่ละด่านเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลยซึ่ง มาอยู่กันในด่านของโซอายนะครับซึ่งด่านของโซอายเนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับผมมีประมาณยี่สิบด่านเลยก็ว่าได้นะครับผมโห ยี่สิบด่านถือว่าเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับผมมาครับเริ่มที่ด่านแรกกันเลย Hospital วี หนึ่ง ครับ Hospital วี หนึ่ง อืมอันนี้โรงพยาบาล วี หนึ่ง ให้ปานกลางกันเลยกันนะครับผมเพราะว่ามันก็เป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะฮะเออ เป็นแค่โรงพยาบาลแบบ อีกอย่างมัน เล่นง่ายด้วยนะฮะ มันเล่นง่ายด้วยเออมันความจริงมันมีคฤหาสน์ด้วยนะแต่ว่าคฤหาสน์ผมไม่ได้ใส่เข้ามาความจริงมันมียี่สิบเอ็ดนะครับผมมันต้องมีเมนชั่นด้วยนะครับผมในครั้งนี้ผมไม่ได้ใส่เมนชั่นมานะครับมันเฉลยคฤหาสน์นั่นแหละฮะ เพราะว่าคฤหาสน์มันเริ่มต้นมาอยู่แล้วเนาะก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ต่อมา Hospital วี สอง นะครับผมโรงพยาบาล Hospital วี สอง โอ้โห ก็ให้งงๆนะเออเพราะว่า มันก็ค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนอยู่ในระดับหนึ่งนะต่อมา Graveyard อันนี้เล่นน้อยนะฮะผมเพราะว่า มันเรื่องจากวับไปวับมาจุดวับมันมีเยอะด้วยเนาะก็ไม่ค่อยได้เล่น Castle Snow ก็เล่นน้อยเหมือนกันนะฮะผมปราสาทหิมะเนาะ School โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนอันนี้ให้ปานกลางกันแล้วกันนะครับผมโอเค ต่อมา Parking โรงจอดรถก็เล่นน้อยนะครับผมต่อมาโรงพยาบาลผีสิงโอ้โห ให้ยากไปเลยนะฮะเพราะว่าเนื่องจากถุงแล้วก็ทางออกที่มันเป็นเหมือนอ่าสถานที่ที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะ อ่าเดี๋ยวดิอ๋อนี่ Monster Hospital นะครับผมขอให้เล่นยากที่สุดเลยนะครับเพราะว่า เนื่องเนื่องจากว่าเนี่ย อ่าโรงพยาบาล Hospital เนี่ยคือต้องต้องพูดก่อนเลยนะว่าโรงพยาบาล Hospital เนี่ย เป็นอะไรที่อ่าเหมือนทางมันเป็นโรงพยาบาลที่กว้างนะฮะมันไม่ใช่โรงพยาบาลสิมันเป็นอ่ามันเป็นโรงพยาบาลก็จริงแหละ แต่มันค่อนข้างที่จะยากนะฮะในระดับหนึ่งเลยนะฮะผมแล้วก็เนื้อที่มันมีค่อนข้างที่จะกว้างนะฮะกว้างแล้วก็ เหมือนมันซับซ้อนด้วยแหละฮะ ซับซ้อนในระดับหนึ่งเนาะ Monster Castle ก็เหมือนกันนะครับผม อันนี้คืออ่า Death Forest นะครับผม Death Forest เนาะ เป็นป่ารกร้างอ่ะผมนี้ยังไม่ค่อยได้เล่นนะ แต่เล่นน้อยมากๆเลย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาเล่นให้ดูนะสำหรับด่านที่เล่นน้อยนะครับผม ต่อมา อันนี้นะฮะ Monster Castle นะครับ Monster Castle เป็นปราสาทก็ให้เล่นยากเหมือนกันเพราะว่ามันก็อันเดียวกันเนาะค่อนข้างที่จะรกร้างแล้วก็เล่นยากอยู่นะฮะพอสมควรนะฮะสำหรับผมอ่าอันนี้เป็น Old Village ยังเล่นน้อยอยู่เนาะยังไม่ค่อยได้เล่น The Ghoul Village ก็เหมือนกันนะฮะ ยังเล่นน้อยอยู่นะครับ โอเค The Maze House นะครับผม ผมให้นี่เลยยากที่สุดนะครับ The Maze House เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเล่นยากอยู่นะฮะในระดับหนึ่ง ส่วนนี้ Old City นะฮะ Old City เออนี้ยังเล่นน้อยอยู่เนาะ Old City เพราะว่า The Maze ไม่ต้องมีเลยดีกว่านะฮะผมเปลี่ยนใจแล้ว The Maze เพราะว่ามันเป็นบ้านที่หลังเล็กนะฮะผมเป็นบ้านที่เหมือนเป็นบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งนะฮะแล้วเนื้อที่เล่นก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะมีนะฮะต่อมาอันนี้เอ่ออันนี้นะครับผม The New Hospital ผมให้ปานกลางนะฮะเพราะว่ามันก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันมีลิฟต์นะฮะและลิฟต์เนี่ยยังสามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็อ่ามันสามเราสามารถขึ้นลงได้นะเราสามารถหนีผีจากชั้นหนึ่งไปอีกชั้นหนึ่งแต่ก็ถ้าอ่าเราไม่สามารถหนีผีรอดได้เนี่ยหรือแบบเราขึ้นไปขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยแล้วเราดันไปเจอผีขึ้นมาก็ชิบหายไปนะครับผม โอเค ต่อมาเอ่ออันนี้เอ่อ The Cave สุสานนะฮะ อันนี้ก็งงๆนะ งงๆ The Cave นะครับ ต่อมา Sea Salt ไม่ใช่ Sea Salt Sea Side นะฮะ Sea Salt นั่นเกลือนะฮะ Sea Side อ่า ก็งงๆนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าบางทีเนี่ย คือช่วงแรกๆเนี่ย มันจะมีอันที่เป็นเป็นเหมือนทะเลซึ่งเราจะต้องหนีไปให้ได้ด้วยเนาะ ต่อมาอันนี้ อ๋อ อันนี้ฮะ The New Hospital ก็ให้อยู่ตรงนี้ไปนะครับ ส่วนอันนี้ Supermarket ตรงนี้นะฮะ ส่วน Space Base ก็ไม่ต้องมีเลยนะครับ เพราะว่าเป็นอะไรที่มันเล่นค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควรเลยนะครับ ในเรื่องของการหาโค้ดหากุญแจ อะไรอีกนะฮะยุ่งยากอยู่พอสมควรเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะถ้าผมมีการจัดผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมก็แล้วก็อยากให้ทำ Teair List อันไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับถ้าผม จัดผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยนะฮะเพราะว่านี่เป็นการจัดส่วนบุคคลนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แล้วก็ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์นะฮะ Roblox Map ที่คุณอยากเล่นไลฟ์ที่ผมที่คุณอยากให้ผมทำนะฮะ Teair List อยากให้ผมเล่นสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับทุกคน